สวัสดีครับ พีเค กล้องออนทัวร์นะครับ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาชม สวนทุเรียนแม่โอลีนเนาะ ตั้งอยู่ที่แถวๆวัดพลานไทรนะครับวัดเปียนจรีนะครับ นี่ ตั้งอยู่ในบริเวณบ้านน้ำยืนนะครับ อันนี้ออกลูกแล้วนะครับเนี่ย นี่ วันนี้หาอะไรไปปลูกหน่อย ต่อไปเราจะสาธิตการผ่าทุเรียนสูตรใหม่นะครับ เลียนแบบได้ไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์นะครับ งานอย่างอื่นทำถูกหลักการนะครับ งานนี้ขอแบบแหวกแนวหน่อย โผล่มาแล้วครับ งานอื่นอาจจะทำถูกหลักการนะครับ งานนี้ก็ขอแหวกแนวหน่อย ครับแหวก มาแล้วครับ โอ้ย ฝั่งนี้ทดสอบแล้วรสชาติผ่านเลยนะฮะ โอ้ย จะเป็นเสียงหยัง จะเสียงหยัง นี่ครับ หวานๆเลย เพราะว่าตั้งแต่เคยกินมาก็นี่แหละ ลูกนี่แหละแซ่บสุดแล้ว หวานมาก หวานกรอบนะครับ สวนแม่โอลีนเด้อพี่น้องเด้อ